เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า เข้าพื้นที่โรคระบาด ซูเย่หันกายมาอย่างเชื่องช้ามองไกลออกไป กลุ่มชาวต่างชาติตาสีฟ้าและผมบลอนด์ประกอบด้วยชายหนุ่มทั้งหมด สิบสอง คนแต่ละคนสวมชุดเดินทางที่ทันสมัยอย่างยิ่งและถืออุปกรณ์ไฮเทคไว้ในมือคล้ายกับนาฬิกาสื่อสารของทีมสืบสวน ลิงผิวเหลืองนี่ดูเหมือนจะมาจากจีนนะดูเหมือนเขาจะรวยมากด้วย สมาชิกของทีมสำรวจมองหน้ากันและพุ่งเข้าหาซูเย่อย่างตื่นเต้นพวกเขามองซูเย่ขึ้นลงอย่างพิจารณา ส่งของดีๆมาเดี๋ยวนี้ หัวหน้ากลุ่มพูดอย่างเย่อหยิ่ง พวกคุณรู้ว่าพื้นที่โรคระบาดอยู่ที่ไหนไหม ซูเย่ถาม สิบสองคนตกตะลึงครู่หนึ่งและสามคนในนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แววตาของซูเย่จับจ้องที่พวกเขาทั้งสามคน อย่าพูดเหลวไหลนะเจ้าลิงผิวเหลืองส่งของมาไม่งั้นฉันจะทำให้แกอยู่ไม่สู้ตาย หัวหน้ากลุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมอีกครั้ง ลิงผิวเหลืองไอ้พวกกองขยะเอ้ย สีหน้าของซูเย่เคร่งขรึมลงเล็กน้อยดาบยาวในมือของเขาพลันระเบิดออกทันทีประกายแสงดาบอันเจิดจ้าพุ่งกระจัดกระจายไปทันที ทันใดนั้นทั้งสิบสองคนก็กรีดร้องสุดเสียงเก้าคนถูกตัดหัวด้วยดาบเดียวและแม้ว่าอีกสามคนที่เหลือจะไม่ตายแต่เครื่องมือสื่อสารไฮเทคในมือของพวกเขาก็ถูกซูเย่ขยี้แหลกเป็นเศษเสี้ยว ซูเย่เดินมาถึงเบื้องหน้าคนทั้งสามคนที่มีใบหน้าแปลกใจจนถึงเมื่อครู่นี้ พวกเขาทั้งสามต่างหวาดกลัวพลังกำลังที่ซูเย่แสดงออกมา คนคนนี้คือใคร นี่มันร้ายกาจเกินไปแล้ว บอกฉันที่พื้นที่ปิดกั้นสำหรับผู้ติดเชื้ออยู่ที่ไหน ซูเย่เอ่ยถามคำถามซ้ำอีกครั้ง คุณคุณพูดว่าอะไรนะ ชายร่างกำยำส่ายหัวด้วยความตื่นตระหนกและพูดตอบฉันไม่รู้ ชิง ซูเย่ชักดาบฆ่าอีกฝ่ายทันทีพลางชำลังเลืองตาดมองไปที่คนที่สองแล้วเอ่ยถามพื้นที่ผู้ติดเชื้ออยู่ที่ไหน ฉันฉันไม่รู้ ชายวัยกลางคนคนที่สองเพียงแค่ส่ายหัวแต่เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของมือซูเย่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปและรีบพูดทันควัน ฉันได้ยินมาว่ามีพื้นที่ที่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปแต่ฉันไม่รู้ว่าใช้เขตปิดล้อมอะไรนั่นที่คุณพูดะถึงหรือเปล่าฉันแค่ได้ยินมาว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ที่นั่น ดีมาก ซูเย่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มพึงพอใจแล้วเอ่ยถามอยู่ที่ไหน อยู่ทางฝั่งนั้น อีกฝ่ายเอื้อมมือออกไปด้วยความตื่นตระหนกและชี้ไปทางทิศตะวันตก ยังมีอีกหนึ่งคำถาม ซูเย่ถามอย่างช่อฉนฉันได้ยินมาว่ามีเหมืองหยกปราณอยู่แถวแถวนี้มันอยู่ที่ไหน เรื่องนี้ฉันรู้ ชายคนที่สามมีแววตาแปลกใจรีบตอบพร้อมชี้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ทางนั้นดูเหมือนอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่คุณถามเมื่อครู่นี้ ขอบคุณสำหรับคำตอบที่จริงใจของคุณ ซูเย่พยักหน้าอย่างพึงพอใจ จากนั้นสะบัดแขนออกไป ชิ่ง ดาบพลังปราณปรากฏออกมาและภายใต้สายตาหวาดกลัวของคนทั้งสองซูเย่ปลิดชีวิตของพวกเขาในดาบเดียว ฉันเกลียดคนทรยศ ซูเย่เอ่ยพูดเบาๆแล้วเดินหน้าต่อไปทันใดนั้นเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างได้รีบนำชุดของคนที่มีขนาดตัวพอๆกับตัวเองมาสวมอย่างรวดเร็วแล้วยังหยิบหน้ากากที่ใช้กันลมและทรายมาสวมรวมถึงหมวกคาวบอยและแว่นกันแดด แค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าฉันเป็นใครจะได้จัดการเรื่องต่างๆได้อย่างสบายใจหน่อย ซูเย่แสยิ้มพลางโบกมือหนึ่งคราลมกระโชกแรงพัดพาเม็ดทรายมาฝังศพทั้งสิบสองศพ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเขาก็รีบมุ่งหน้าไปทิศตะวันตกที่เป็นพื้นที่โรคระบาด หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงซูเย่เห็นพื้นที่กักตัวในส่วนลึกของทะเลทรายรั้วธรรมดาทั่วไปที่ผุพังและยังเป็นรูแหว่งดูเหมือนว่าใครๆก็สามารถลักลอบเข้าไปได้อย่างง่ายดาย แต่บริเวณโดยรอบมีกลุ่มคนในชุดป้องกันเฝ้าอยู่ใกล้ๆนอกจากนี้ยังมีทีมผู้ใช้พลังระดับสูงคอยลาดตระเวนอยู่รอบๆน่าจะเป็นที่นี่แหละ ซูเย่มองจากระยะไกลภายในรั้วดูเหมือนว่าไม่มีอะไรแต่ซูเย่จำได้อย่างชัดเจนถึงสิ่งที่ชายผมบลอนด์กล่าวสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อจึงจงใจปล่อยให้พื้นที่ว่างกว้างหลายสิบกิโลเมตร ตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่ที่นี่แม้การป้องกันดูละหลวมไปหน่อยแต่ว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายอย่างที่ปรากฏเป็นแน่ ซูเย่มองขึ้นไปและเห็นว่ามันค่ำแล้วทว่าเขาไม่ได้ลงมืออย่างเร่งรีบแต่อดทนรอจนความมืดของเวลายามค่ำคืนคืบคลานเข้ามา ซูเย่ขยับและย่องเข้าไปอย่างเงียบเชียบ ทันทีที่ไปถึงบริเวณนอกรั้วเขาก็เห็นพื้นที่กางเต็นท์อำพรางอยู่ไกลๆทันทีชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและเข้าไปใกล้อย่างรวดเร็วโดยพยายามปิดกั้นลมหายใจไว้ เมื่อเขามาถึงบริเวณด้านนอกของเต็นท์ซูเย่ก็หยุดฝีเท้าลงแล้วเคลื่อนพลังจิตทันใดนั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังปราณที่หนักแน่นแผ่ทั่วบริเวณ ขั้นแปดห้าคน ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกหนึ่งเฮือก แววตาของเขาเย็นชาและมีการเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากมียอดฝีมือจำนวนมากที่ประจำการอยู่ที่นี่แสดงว่าสหรัฐให้ความสำคัญกับเชื้อร้ายนี้อย่างจริงจัง ตัวเองให้ความสำคัญต่อการเฝ้าระวังแต่ใช้มันทำร้ายผู้อื่นสมแล้วที่เป็นประเทศยิ่งใหญ่นิสัยดีจริงๆซูเย่ซ่อนลมหายใจและเข้าใกล้บริเวณรอบเต็นท์อย่างเงียบๆบทสนทนาภาษาอังกฤษดังขึ้นจากด้านใน จากข่าวที่ฉันได้รับสามารถระบุได้ว่ามีโรคระบาดในจีน ห้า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  เสียงหยาบพูดด้วยรอยยิ้มพอใจแม้ว่าจีนจะพยายามปกปิดแต่จากข้อมูลที่เราได้รับผู้บริหารระดับสูงของจีนตอนนี้กำลังวุ่นวายและพวกเขาไม่สามารถหยุดการแพร่กระจายของโรคระบาดได้เลย อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นนั่นหมายความว่าแผนของเราประสบความสำเร็จ การติดเชื้อชนิดนี้จะฆ่าชีวิตผู้ฝึกยุทธนับหมื่นหรือแม้แต่หลายแสนคนในจีนเป็นอย่างน้อยพอถึงเวลาสู้กันแล้วพวกมันจะเอาอะไรมาสู้กับพวกเราเป็นไปไม่ได้แน่ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณรอยแยกของพื้นที่นั่นตอนนี้ในจีนต้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโรคระบาดเกิดขึ้นได้อย่างไร เราได้ควบคุมเชื้อร้ายอย่างสมบูรณ์แล้วทางด้านจีนพวกมันคงหาทางยับยั้งเชื้อไม่ได้คราวนี้จีนจะประสบความสูญเสียอย่างหนักอย่างแน่นอน และความคืบหน้าในการสำรวจของพวกมันจะนิ่งสนิทขณะที่ความคืบหน้าในการสำรวจของเราจะเพิ่มขึ้นรวดเร็วในเวลานี้ ยิ่งเราสำรวจมากเท่าไหร่ความแข็งแกร่งโดยรวมของเราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อกองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากันจีนจะถูกบดขยี้โดยเรา ว้าฮ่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 า ด้านนอกเต็นท์ ใบหน้าของซูเย่บิดเบี้ยวทันทีเมื่อได้ยินบทสนทนาเหล่านี้ เขาโกรธจัดแต่ลำพังตัวเขาไม่สามารถจัดการกับคนเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่ว่าซูเย่ยิ้มเย็นชาการระบายความโกรธแค้นไม่จำเป็นต้องลงมือต่อสู้เท่านั้น ระหว่างการพลางตัวซูเย่ได้ปล่อยให้มอนสเตอร์เชื้อที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเขาแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วหลังจากที่ร่างกายเต็มไปด้วยมอนสเตอร์เชื้อเขารีบถอยห่างออกไปหลายสิบเมตรอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มคายน้ำลายออกมาอย่างเงียบๆในสถานที่ที่คนพวกนั้นอยู่แล้วใช้พลังระเหน้ำลายทั้งหมดภายใต้แรงกระตุ้นของพลังปราณมันระเหปะปนไปกับอากาศและลอดผ่านหน้าต่างอย่างแม่นยำล่องลอยเข้าไปในเต็นท์ เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อย เฮ ซูเย่กล่าวเย้ยหยันกับตัวเองติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับโชคของพวกแกแล้ว ขั้นแปดทั้งห้าคน ก่อนจะพบวิธีรักษาที่แท้จริงขั้นแปดก็ช่างเถอะขั้นเก้ายังตายได้เลย เขาถอยออกไปไกลแล้วเปลี่ยนทิศทางและเคลื่อนออกจากบริเวณเต็นท์ก่อนจะเข้าใกล้รั้ว บริเวณรั้วไม่มีคนคุ้มกันซูเย่สัมผัสได้ว่ามีผนึกกั้นรอบรั้ว ไม่น่าแปลกใจที่มีคนเฝ้ายามไม่มากนัก ซูเย่กล่าวกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่ป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อหลบหนี เขาตรวจสอบผนึกอย่างละเอียดถี่ถ้วน ดูเหมือนว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยสื่อเวทสื่อเวทของต่างประเทศก็ไม่เลวเลยนี่ ซูเย่ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเขากระตุ้นพลังปราณกำเนิดในร่างทันทีแล้วเดินเข้าไปอย่างเงียบๆผ่านผนึกกั้นโดยพยายามไม่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวมากนัก ทันทีที่เข้าไปได้ซูเย่ก็ต้องตกใจกับสถานการณ์ตรงหน้าอย่างมากมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่เห็นภายนอกข้างหน้าไม่ใช่รั้วหรือที่ราบธรรมดาแต่เป็นดินแดนรกร้างที่รกร้างว่างเปล่าอย่างยิ่งไม่มีวัชพืชแม้แต่น้อย ในระยะไกลมีซากศพมากมายล้วนเป็นซากศพที่ติดเชื้อจนตาย ไอแห่งความตายแผ่อบล้อมทั่วบริเวณ ซูเย่หายใจเข้าลึกแล้วเดินหน้าต่อไปและยิ่งเขาเข้าไปข้างในมากเท่าไหร่ศพก็มากขึ้นเท่านั้นศพเหล่านี้ทั้งหมดนอนอยู่บนพื้นหันหน้าไปทางด้านนอกราวกับว่าพวกเขากำลังดิ้นรนที่จะหลบหนีก่อนที่พวกเขาจะตาย ชาวอเมริกันกลุ่มนี้โหดร้ายจริงๆพวกเขาไม่สนใจเพื่อนร่วมชาติของพวกเขาเลย ดวงตาของซูเย่เต็มไปด้วยความเย็นเยียบและพยายามยับยั้งเชื้อในร่างกายเดินต่อไปเงียบๆลึกเข้าไป เมื่อเดินไปได้สิบกิโลเมตรทันใดนั้นก็มีเสียงการต่อสู้ดังขึ้นเขาได้ยินเสียงและหันมองหาต้นตอของเสียงทันที ซูเย่เห็นกลุ่มยอดฝีมือหนุ่มในชุดป้องกันปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเขากำลังไล่ตามกลุ่มผู้ติดเชื้อที่วิ่งออกจากส่วนลึกของตึก วิ่งหนีสิพวกแกคิดเหรือว่าจะหนีไปได้ ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะที่หยิ่งผยองดังก้อง ฉันจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายเลือกที่จะฝ่ารอยแยกเพื่อไปตายเอาดาบหน้าที่ประเทศจีนหรือจะตายตอนนี้ทันทีที่นี่ กลุ่มผู้ติดเชื้อที่พยายามหลบหนีถูกล้อมปิดโดยผู้เชี่ยวชาญในชุดป้องกันทางชีวเคมีจากทุกทิศทุกทาง ไปจีนคงต้องตายอย่างแน่นอนเพราะรอยแยกของพื้นที่ไม่คงที่เลยดังนั้นด้วยสภาพร่างกายในปัจจุบันของพวกเราไม่มีทางผ่านไปได้แน่ ผู้ติดเชื้อผู้ที่มีร่างกายผอมบางตะโกนสุดเสียง ใช่แล้ว หัวหน้าคนหนึ่งที่สวมชุดป้องกันพยักหน้าและพูดอย่างมั่นใจที่คุณพูดมาไม่ผิดเลย เขายิ้มอย่างเย็นชาพลางกล่าวต่อแต่ถ้าคุณไม่ไปคุณจะต้องตายเท่านั้นจะให้ฉันจะฆ่าคุณตอนนี้หรือคุณจะยอมไปที่จีนบางทีคุณอาจผ่านรอยแยกไปถึงจีนได้สำเร็จหรือแม้แต่อาศัยอยู่ในจีนนานกว่านั้น และหลังจากที่คุณไปไม่ว่าคุณจะอยู่หรือตายสมาชิกในครอบครัวของคุณจะได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อเงื่อนไขดีๆแบบนี้โอกาสดีๆที่จะมีส่วนช่วยเหลือประเทศคุณไม่อยากตอบตกลงหรือ คนทั้งกลุ่มแม้จะยังแสดงอาการโกรธแต่เงียบสนิท แววตาของซูเย่เย็นเยียบลงเรื่อยๆเขาเข้าใจแล้วผู้ติดเชื้อถูกบังคับให้เดินทางไปจีนที่แท้แล้วเป็นแบบนี้นี่เอง งั้นก็ตายกันให้หมด สวบ ทันทีที่ร่างของเขาขยับซูเย่พุ่งทะยานไปทางกลุ่มคนที่สวมชุดป้องกันทันที ที่ชายหนุ่มต้องการฆ่าไอ้คนกลุ่มนี้ไม่ใช่เพื่อชาวอเมริกันไม่กี่คนที่อยู่เบื้องหน้าแต่เพื่อชาวจีนที่ติดเชื้อหลายพันคน เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ห้าร้อยเก้าสิบพบสมุนไพรที่รักษาไวรัสได้ สวบ ทันใดนั้นเสียงแหลมคมดังแหวกผ่านอากาศ ซูเย่เริ่มบริกรรมคาถาห้าธาตุด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำร่างของเขากลายเป็นเงาร่างที่เคลื่อนที่พริ้วไหวราวสายลมพุ่งทะยานไปที่กลุ่มคนที่สวมชุดป้องกันทันที เพียงพริบตาขณะหนกโปร่งแสงพลันปรากฏขึ้นทันทีบนท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ค่า น้ำเสียงอันเยือกเย็นถูกเปล่งออกมา ร่างของซูเย่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในทันทีและขนนกที่โปร่งใสที่ลอยเต็มท้องฟ้าก็พุ่งเข้าหากลุ่มคนที่สวมชุดป้องกันราวกับหาฝนเทคหน่ำความแข็งแกร่งของกลุ่มคนที่อยู่ขั้นหกระดับสองแม้จะไม่ได้อ่อนแอแต่ก็เป็นผู้ใช้พลังที่มีพลังป้องกันกายภาพไม่เพียงพอทางเดียวที่จะต้านทานการโจมตีคือการควบคุมปราณเพื่อร่ายยบลังหากมองเพียงความแข็งแกร่งทางกายภาพก็เทียบไม่ได้เลยกับผู้ฝึกยุทธขั้นห้าของจีน สวบ ในขณะที่ถูกโจมตีสีหน้าของกลุ่มคนหลายคนในชุดป้องกันเปลี่ยนไปอย่างมากก่อนที่พวกเขาจะเริ่มใช้พลังอย่างรวดเร็ว รอบๆทุกคนมีชั้นของกรอบป้องกันพลังธาตุหลากสีปรากฏขึ้นทันทีบางส่วนเป็นพลังงานเปลวไฟสีแดงบางส่วนเป็นพลังงานน้ำสีฟ้าบางส่วนเป็นพลังงานลมโปร่งใสและบางส่วนเป็นพลังงานดินสีเหลือง ขนนกมหาศาลกระแทกเข้ากับโล่พลังงานของคนกลุ่มนี้ทำให้เกิดเสียงดังสนั่น ซูเย่แส่ยิ้มพลางกำหมัดขวาแน่น ทันใดนั้นเสียงลมกระโชกก็ดังขึ้น พายุทอร์นาโดพัดขึ้นจากพื้นดินอย่างรุนแรงโล่พลังงานรอบๆตัวฝ่ายตรงข้ามแตกเป็นเสียงเสียงฉีกกระชากทุกคนที่อยู่ในวงพายุ เมื่อเห็นฉากเหล่านี้ผู้ที่สวมชุดป้องกันอีกหลายคนพยายามหนีไปด้วยความตื่นตระหนกทว่าพวกเขาไม่ทันได้หนีไปตามใจอยากพายุทอร์นาโดรุนแรงที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นพลันกลืนกินพวกเขาไปหมด เพียงแค่นาทีเดียวพื้นที่นี้ถูกครอบครองโดยพายุทอร์นาโดขนาดเล็กเจ็ดลูกที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันทว่าพายุเหล่านี้ถูกควบคุมอย่างดีโดยซูเย่และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนอกจากกลุ่มผู้ที่สวมชุดป้องกัน พลังลม ผู้ใช้พลังคนนี้มัน เรียกพายุทอร์นาโดขนาดเล็กเจ็ดลูกพร้อมกันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ผู้ติดเชื้อที่พยายามจะหลบหนีต่างก็ไม่เชื่อสายตาจ้องมองไปยังร่างที่สง่างามด้วยความตกใจ ชายผู้นี้สวมชุดสำรวจและหน้ากากเขาแข็งแกร่งเกินไปแล้ว หลังจากทำทุกอย่างแล้วซูเย่ก็หันศีรษะอย่างไร้อารมณ์มองดูผู้ติดเชื้อที่อยู่เบื้องหน้าคิดจะกำจัดให้สิ้นซาก แต่ในขณะที่เขายกมือขึ้นดวงตาของเขาก็สั่นไหวในทันใดและรอยยิ้มขี้เล่นก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากแม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่ใช่คนดีแต่ก็ยังเป็นเพราะถูกบังคับและถึงแม้จะฆ่าผู้ติดเชื้อพวกนี้ผู้คุมก็จะหาคนอื่นไปแทนอยู่ดี อีกอย่างเก็บไว้ก่อนน่าจะยังพอมีประโยชน์ เขาเหลือบมองผู้ติดเชื้อด้วยรอยยิ้มแล้วหันกายมุ่งไปในส่วนลึกของพื้นที่กักตัวนี้ทันทีจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของการมาที่นี่คือการหายาแก้พิษและสมุนไพรและส่วนที่เหลือค่อยว่ากัน เหตุผลที่รัฐบาลของอเมริกาเปลี่ยนพื้นที่ขนาดใหญ่ดังกล่าวให้กลายเป็นพื้นที่กักตัวเป็นเพราะบริเวณดังกล่าวคือจุดแรกที่ค้นพบไวรัส ซูเย่ไม่ได้อ้อมศูนย์กลางพื้นที่กักตัวแต่เดินตรงผ่านพื้นที่กักตัวไปจนถึงป่าแห่งหนึ่ง ถึงแล้ว เมื่อเข้าไปในป่าดวงตาของซูเย่ถูกบดบังไปด้วยม่านหมอก ภายในป่าบรรยากาศหนักแน่น ต้นไม้ดอกไม้และพืชไม่มีชีวิตเลยถึงแม้ว่าพวกมันจะยังดูเขียวสดอยู่แต่เมื่อพวกมันถูกสัมผัสเพียงเล็กน้อยพืชสีเขียวเหล่านี้จะกลายเป็นเถ้าธุลีและหายไป เดินลึกเข้าไปหมอกพลันหนาขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เดินไปไม่นานความเข้มข้นของหมอกก็มากกว่าส่วนที่หนาแน่นที่สุดของประเทศจีนเสียอีก หมอกที่นี่หนามากจนบังสายตาของเขาได้อย่างง่ายดายแม้แต่ซูเย่ก็ยังถูกหมอกบดบังทัศนียภาพทำให้ยากต่อการมองเห็นพื้นที่ที่ห่างออกไปมากกว่า ยี่สิบ เมตร ซูเย่เปิดตาวิเศษของเขาโดยพลันแล้วเดินลึกเข้าไปเดินไปได้ไม่นานซูเย่หยุดฝีเท้าลงกระทันหัน เขาเห็นร่องรอยของการเรืองแสงในหมอกซึ่งเป็นการเรืองแสงของพลังปราณ มีพลังปราณในนี้ด้วยงั้นหรือ หรือเป็นสมุนไพร ซูเย่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเขาพุ่งเข้าหาสิ่งที่เรืองแสงทันที ตามที่คาดการไว้ซูเย่เห็นสมุนไพรอย่างเถาเหลยกงที่เติบโตในม่านหมอกเหล่านี้ทันที แม้แต่ไวรัสก็ไม่สามารถกล้ำกลายมันได้และมีประสิทธิภาพเหลือถึงแปดส่วน ดวงตาของซูเย่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและเขาก็หยิบเถาเหลยกงขึ้นมาทันทีเพื่อดูดซับพลังปราณจากนั้นกลืนมันเข้าไปในท้องโดยตรงก่อนทำการนั่งสมาธิหลับตาแล้วมองเข้าไปข้างในเพื่อสังเกตอย่างเงียบๆเมื่อเวลาผ่านไปพลังการรักษาก็ค่อยๆจางลงไป ซูเย่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฤทธิ์ของยานี้ยับยั้งมอนสเตอร์เชื้อในร่างกายของเขาได้อย่างแท้จริง มันฆ่ามอนสเตอร์เชื้อได้ ซูเย่ดีใจมากที่ในที่สุดเขาก็พบมัน แต่มีมอนสเตอร์เชื้อในร่างกายของเขามากเกินไปและพลังการรักษาก็ไม่สามารถฆ่ามอนสเตอร์เชื้อทั้งหมดในร่างกายของซูเย่ได้พอหลังจากกำจัดไปส่วนหนึ่งผลการรักษาก็ได้ลง ได้ผลแต่แค่นี้ยังไม่พอ นี่เป็นเพียงยาจีนโบราณทั่วไปที่สามารถพบเห็นได้ทุกที่ในประเทศจีนและประสิทธิภาพของยาไม่ควรจำกัดอยู่เพียงเท่านี้ หรือว่าต้องปรุงด้วยวิธีลับอย่างยาจีนโบราณเพื่อให้ได้ผลสูงสุด ซูเย่หันกลับมาทันทีเขามองไปรอบๆและในไม่ช้าก็พบเถาเหลยกงอีกต้นหนึ่ง ครั้งนี้เขาไม่ได้กลืนมันโดยตรงแต่หลังจากเก็บแล้วเขาก็เริ่มปรุงทันที หลังจากผสมเสร็จแล้วก็กลืนลงไปอีกครั้ง จากนั้นไม่นาน เฮ้อ ซูเย่ลืมตาและถอนหายใจด้วยความโล่งอก แววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เมื่อฤทธิ์ยาเริ่มส่งผลในร่างกายเขาสามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่ามอนสเตอร์เชื้อในร่างกายกำลังถูกกำจัดไปเป็นจำนวนมาก หลังจากผ่านการปรุงยาแล้ววัตถุดิบยาสามารถออกฤทธิ์ได้หลายครั้งและความเป็นพิษก็ลดลงยาจีนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาไวรัสนี้ ซูเย่เผยรอยยิ้มพึงพอใจบนใบหน้าของเขาในที่สุดก็พบยารักษาแล้วและในที่สุดก็สามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ดังนั้นครั้งนี้มันจึงคุ้มค่ากับการเดินทางของเขา แต่ว่าพลังปราณต้องถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ในตอนดื่มยามิฉะนั้นพลังปราณจะส่งผลช่วยมอนสเตอร์เชื้อแล้วจะขัดขวางประสิทธิภาพของยา ยาจีนนี่สิดี ซูเย่เอ่ยแผ่วเบาทันใดนั้นใบหน้าของเขาเผยแววเย็นชา มียาแต่ไม่ใช้ไม่เห็นค่าชีวิตคนอื่นแล้วยังต้องการทำร้ายประเทศจีนอีกงั้นเหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันก็ไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ ซูเย่แส่ยิ้มเดินเก็บเถาเหลยกงทั่วทั้งป่าแล้วยัดใส่ในแหวนพื้นที่มิติ หลังจากกวาดเถาเหลยกงทั้งหมดเข้ากระเป๋าด้วยความพึงพอใจซูเย่ก็มาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของโซนโรคระบาด ที่ตรงนี้ในที่สุดเขาก็เห็นรอยร้าวบนภูเขาเช่นเดียวกับรอยแยกในส่วนลึกของทะเลทรายที่ประเทศจีนยังมีซากศพจำนวนมากอยู่ใกล้รอยร้าวดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นชาวอเมริกันที่เสียชีวิตก่อนได้เข้าสู่รอยแยกของพื้นที่ ที่แห่งนี้นี่เอง ความเยือกเย็นฉายชัดในแววตาของซูเย่เขาส่งพลังจิตเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนพบร่องรอยของพลังปราณจากด้านในของภูเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของรอยแยกตามที่คิดไว้ เห็นได้ชัดว่ารอยแยกของพื้นที่ที่นี่เหมือนกับรอยแยกของพื้นที่ในบึงหมื่นบุปผาและได้รับพลังสนับสนุนจากเหมืองหยกปราณ กลับไปตอนนี้งั้นเหรอ ซูเย่ปฏิเสธความคิดนี้ทันทีเขามาแล้วทั้งทีจะไม่ทำอะไรเลยสักหน่อยก็ไม่สมกับเป็นเขาเลยน่าสิ มีแพทย์แผนจีนจำนวนหลายพันคนกำลังทำการรักษาอยู่อดทนไว้สิบวันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถ้าอย่างนั้นฉันมาแล้วเจ้าพวกเฮงซวย ดูว่าฉันจะจัดการพวกแกยังไง ซูเย่แส่ยิ้มหันกายเดินกลับไปทางเดิมออกจากบริเวณที่มีหมอกหนาแล้วหันกลับมายังศูนย์กลางของพื้นที่กักตัว ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กักตัวของผู้ติดเชื้อหลายหมื่นคนบางส่วนคงอยู่ได้ไม่นานแล้วพวกคนที่เหลืออยู่นั่งอยู่ทุกซอกทุกมุมด้วยท่าทีของผู้ที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปและอยู่รอความตายเท่านั้น ในตอนนี้เองจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าที่ก้าวอย่างรวดเร็วดังขึ้น กลุ่มคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากซูเย่ตอนนี้กำลังวิ่งเข้ามา เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าผู้ติดเชื้อที่กำลังนั่งเงียบๆอยู่ที่มุมห้องก็ลุกขึ้นพร้อมกันและล้อมกลุ่มคนที่เพิ่งวิ่งมาไว้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียงหนึ่งนาทีผู้ติดเชื้อจำนวนมากล้อมเป็นวงใหญ่ เป็นยังไงบ้าง คุยเรียบร้อยหรือยัง พวกเขายอมคุยกับเราไหมพวกเราจะออกไปได้ไหม พวกเราขอออกไปพบครอบครัวของเราสักครั้งไม่ได้หรือ พวกนายรอดชีวิตกลับมาแล้วแสดงว่าพวกเขาคงเต็มใจฟังพวกเราใช่ไหม ทุกคนต่างตั้งคำถาม แต่เดิมผู้ติดเชื้อที่ถูกกักตัวแยกไว้นั้นได้จัดตั้งทีมขึ้นและพวกเขาได้พยายามที่จะต่อต้านตั้งแต่วันที่ถูกกักกันแต่การแพร่กระจายของไวรัสทำให้พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้เลยพวกเขาจึงทำได้เพียงจัดตั้งตัวแทนเพื่อไปพูดคุยกับทางรัฐบาล มีหลายสิบทีมที่เป็นตัวแทนออกไปเจรจาแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ทีมตัวแทนรอดชีวิตกลับมาอีกครั้ง สีหน้าของกลุ่มคนที่กลับมาดูบิดเบี้ยวน่าเกลียด พวกเขาไม่ฟังเราเลย คนหนึ่งกัดฟันพูดอย่างขมขื่นพวกเขาให้ทางเลือกแก่เราสองทางเท่านั้นจะถูกฆ่าโดยพวกเขาหรือเราจะเข้าไปในประเทศจีนแต่โดยดีแม้ว่าจะตายแต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะชดใช้ให้ครอบครัวของเรา ส่วนที่เรารอดกลับมาอีกครั้งเพราะผู้คุมพวกนั้นถูกฆ่าโดยยอดฝีมือผู้ใช้พลังลม ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาผู้ติดเชื้อทุกคนก็เผยแววตาเศร้าและตกใจไปในเวลาเดียวกัน ยอดฝีมือผู้ใช้พลังลม ฆ่าผู้คุมทั้งกลุ่ม รัฐบาลยังไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป หัวหน้าทีมพูดอย่างจนปัญญาพวกเราตามคนนั้นมาตลอดทางตอนแรกคิดว่าอาจจะมีความหวังอันริบหรี่ น่าเสียดายที่เขาเดินลึกเข้าไปแล้ว เจ้าของเสียงไม่ได้พูดต่อแต่ผู้ฟังต่างเงียบงันพวกเขารู้ดียิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งตายเร็วขึ้นเท่านั้น น่าเสียดายยิ่ง ทุกคนเงียบงันไปนาน อาก ทันใดนั้นก็มีชายฉกรรจ์คนหนึ่งตะโกนขึ้นเสียงดังไม่ไหวแล้วหรือว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ความเงียบก็ถูกทำลายลงทันที ไม่พวกเรามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตเรามีอิสระที่เป็นของเราทำไมพวกเขาถึงควบคุมชีวิตและความตายของเรา พวกเรายังมีทางรอดและพวกเขาต้องมีวิธีที่จะช่วยเราทำไมพวกเขาถึงไม่ช่วยเราทำไมล่ะ ไม่นานเสียงโหวกเวกก็ดังไปทั่วบริเวณ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว พวกนายไม่เข้าใจหรือสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้คือไปจีนเพราะไม่ว่าจะไปหรือไม่ยังไงเราก็ตาย แต่การไปที่จีนยังสามารถช่วยครอบครัวให้ได้เงินชดเชยอย่างน้อยก็ทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้บ้าง เสียงผู้ติดเชื้อคนหนึ่งดังขึ้น ทุกคนเงียบอีกครั้งพวกเขารู้ดีว่าไม่มีโอกาสหลบหนีออกไปได้เลยเมื่อถูกกักตัวอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่อยากตายแต่ว่าพวกเขาจะมีชีวิตต่อไปได้อย่างไร นี่ดูเหมือนจะเป็นคุณค่าเดียวของเราในตอนนี้ เราไม่สามารถอยู่ได้นานอีกต่อไปตอนนี้ยังพอมีค่าอยู่ต่อไปอีกไม่กี่วันก็ไม่เหลืออะไรแล้วไปเถอะฉันไม่อยากตายที่นี่โดยไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนต่างเริ่มสั่นคลอนยังไงก็ตายอยู่แล้วทำไมคุณไม่ลองแลกชีวิตตัวเองกับสิ่งดีๆบ้างล่ะ ถ้าทุกคนเห็นด้วยงั้นเราก็ออกไปติดต่อผู้คุมกันเถอะ ท่ามกลางกลุ่มคนที่เพิ่งได้รับการช่วยเหลือจากซูเย่ชายที่มีเคราซึ่งดูเหมือนหัวหน้าทีมมองดูทุกคนอย่างอ่อนแรงและตัดสินใจประนีประนอม แต่ตอนนี้มีหนึ่งประโยคดังขึ้นมา พวกคุณอยากจะตามผมออกไปจากสถานที่บ้าบอนี้หรือเปล่า